คลิปนี้เป็นของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะที่ ที่เคยชี้แจงอธิบายเรื่องฮามาส อิสราเอลและปาเลสไตน์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ยูทูบเบอร์ท่านนี้เนี่ยแปลกใจ เมื่อตอนที่แรงงานไทยที่อิสราเอลเนี่ยโดนฮามาสอะรุม รุมทำร้ายนะคะ แล้วก็จับเป็นตัวประกันและอะไรหลายๆอย่างเนี่ยและแม้กระทั่งอิสลามเองที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ออกมาเข้าข้างอิสออกมาเข้าข้างฮามาส ออกมาเข้าข้างปาเลสไตน์ โดยนี้ไม่สนใจคนไทย ที่เป็นเพื่อนร่วมชาติตนเองที่ตกระกำลำบากอยู่ที่อิสราเอลและโดนพวกฮามาสเนี่ย จับไปเป็นตัวประกัน ทีนี้ยูทูบเบอร์ท่านนี้ก็เลยคือสงสัยคำว่าไอ้ทุกศาสนาเนี่ย สอนให้คนเป็นคนดีจริงไหมแล้วยูทูบเบอร์เนี่ยก็ไปหาบทสัมภาษณ์ บทสัมภาษณ์นะคะนักรบของพระเจ้าอัลเลาะห์เนี่ย แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ตามนั้นจริงๆสัมภาษณ์ก็คือว่าแนวคิดของเขาเนี่ยเขาจะสามารถตายเพื่อพระเจ้าได้ พระเจ้าสั่งไปที่ไหนเขาก็จะตายถ้าเกิดเขาเป็น มุสลิมที่ดีรับคำสั่งอัลเลาะห์เนี่ย ตายไปเขาก็ได้ไปขึ้นสวรรค์ มีสาวสวยล้อมรอบเจ็ดสิบสองคน อันนี้ก็คือเป็นแนวคิด แนวคิดเดียวกันซึ่งพวกเราก็เห็นมาหลายปีแล้วแหละ แต่ท่านเนี้ยเพิ่งจะมาสะดุดตอนที่มุสลิมไทยเนี่ยออกมาสนับสนุนปาเลสไตน์แล้วก็สนับสนุนฮามาสที่ฆ่าคนไทยที่จับคนไทยเป็นตัวประกัน หลายๆท่านเนี่ย อาจจะสงสัยที่ฉันก็เคยเป็นนะคะเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยก็สงสัยเช่นกัน จนกระทั่งเนี่ย เข้ามาศึกษาถึงได้รู้ว่ามันมีคำสอนแบบนี้จริงๆคำสอนเช่นนี้จริงๆให้ตายเพื่อพระเจ้า ให้รังเกียจต่างศาสนามีคำสอนประเภทนี้จริงๆค่ะ ลองฟังดูนะคะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์จาก ที่จีนนะคะสัมภาษณ์จากที่จีนเลย สมัยก่อนก็จะเป็นฝรั่งเศสเป็นทางยุโรปเนี่ยเขาก็คิดว่ามีการตัดต่ออะไรพวกนี้นะคะแต่อันเนี้ยเป็นคนจีน นั่นแสดงว่ามุสลิมเนี่ยเขาใช้หลักการ เรือนร่างเดียวกันทั่วโลก อันตรายนะคะ คนไทย ต้องสำเนียกให้มากๆเรากำลังอยู่ท่ามกลาง อันตรายของความสิ้นชาติหากปล่อยให้อิสลามแพร่กระจายแพร่ขยายเผ่าพันธุ์แล้วก็อนุญาตให้มีกฎหมายอิสลามอภิสิทธิ์มากขึ้นมากขึ้น สุดท้ายเนี่ยเราจะโดนเตะกระเด็นออกนอกบ้านหลังนี้ เชิญรับฟังและก็เชิญรับชมค่ะ
นี่นะพิธีกรของเป็นช่องสื่อของรัฐบาลจีน
你现在依然没有觉得自己
มาสัมภาษณ์นั่งคุยกันเลยคุยกับคนนี้
触犯了法律或做了错事？
คนนี้ก็ออกมาพูดคุยกับ พิธีกร
Qilgan ishidan eng
พิธีกรก็ ถามว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้เขาก็บอกว่าอ๋อเพราะทำในนามของพระอัลเลาะห์
xursandman.
แล้วทำไมถึงต้องทำในนามแบบนี้อ๋อเพราะว่าขึ้นสวรรค์ไงถ้าฉันสุดท้ายเนี่ยฉันก่อการร้ายสำเร็จตามคำสั่งของท่านพระอัลเลาะห์เนี่ยฉันก็จะขึ้นสวรรค์และบนสวรรค์จะมีสาวสวยรายล้อม เจ็ดสิบหรือแปดสิบคน
天堂是什么样子的？
Jannat keng'irligi osmon zamindan kengir keladigan eng yetmish ikki dona eng go'zal hurlar bilan to'shqizilgan.
พูดแบบนี้เลยเห็นไหมนี่คือคำพูดแบบผู้หญิงรายล้อมแบบเดียวกันคำสอนเดียวกันเด้ ขึ้นสวรรค์จะมีผู้หญิงรายล้อมและทำตามคำสั่งของพระอัลเลาะห์ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงไม่บอมตัวเองอยู่ที่บ้าน ไม่ปิดชีพตัวเองเพราะว่าไม่ไม่ใช่คำสั่งคำสั่งมาจากใครก็มาจากมนุษย์กันเองเนี่ยแหละ ไม่พอคนนี้พูดอีกว่า ถ้าคำสั่งของพระอัลเลาะห์เนี่ยท่านให้ฉันปิดชีพลูกตัวเองฉันก็ทำ ฉันจะทำตามคำสั่งท่านเลยท่านสั่งอะไรมาฉันทำหมดไม่เว้นกระทั่งแม้กระทั่งลูกตัวเอง
为了真主，你可以去杀人。
Ahligo birisi u kuffar bo'lsin, Alloh buyursa o'zimning o'g'lini bo'g'izlashga buyursa, o'zimning o'g'lini bo'g'izlab tashlayman.
คลอดเองความคิดอันตรายร้ายขนาดไหน ถ้าสั่งแบบนี้ฉันก็ทำนะฉันไม่สนลูกเต้าเหล่าใครเห็นไหม กลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าเห็นภาพได้ชัดถึงถึงไส้ในเลยว่าพวกนี้คิดถึงแต่ตัวเอง ต่อให้ยอมปิดชีพลูกตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้ขึ้นสวรรค์ได้สบายเขาไม่ได้คิดถึงพระอัลเลาะห์ปลายทางคือเขาคิดถึงตัวเอง เพราะเขารู้ว่าพระอัลเลาะห์ใหญ่ พระเจ้าสามารถทำให้ฉันเนี่ยขึ้นสวรรค์ได้ คิดแบบนี้ นี่คือของจีนนะสัมภาษณ์ของจีนสดๆจะมาอ้างว่าตะวันตกไม่ได้แล้วนะ มีจีนด้วย ของจริงแล้วมันตรงกันด้วย ของตะวันตกคือเก่าของจีนคือไม่นานน่าจะประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมา ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยสัมภาษณ์ ให้เราได้เห็นมีอีกหลายคนเลยซึ่งบางคนก็สำนึกผู้หญิงมักจะสำนึกมากกว่าผู้ชายแต่ผู้ชายมักจะโดนยึดติดโดนฝังหัวไปลึกมาก ก็จะเชื่อแบบนั้นซึ่งผมก็ไม่รู้นะ บางคนโอเคหลายคนก็จะบอกว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ซึ่งผมก็ no comment นะเพราะผมไม่รู้ ผมไม่รู้ทุกศาสนาจริงหรือเปล่าผมก็อยากให้หลายๆคนที่แบบนับถือแบบเนี้ยอธิบายให้หน่อยว่ามันมีจริงไหมคำสอนมันมีแบบนี้จริงไหม จะได้รู้ไงว่าพวกนี้รับอะไรมาผิดๆใส่ร้ายศาสนาทำให้ศาสนาเกิดความเข้าใจผิดในศาสนานี้จะได้ไขข้อกระจ่างถ้ามันไขข้อกระจ่างได้ผมก็อยากจะช่วยไขข้อกระจ่าง แต่คือมัน มันดันแปลกไงแปลกตรงที่ว่าไทยอ่ะนับถือศาสนาเดียวกันแต่ถ้าสมมติมันแยกกันไม่เหมือนกันทำไมคุณถึงเข้าข้างเขาล่ะถูกไหมถ้าไทยไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เข้าข้างก็คงไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงกันผมก็คงไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้แต่พอดันเข้าข้างไงทั้งที่ เอ้าก็ต้องคนละคำสอนไม่ใช่หรอถ้าคุณบอกว่าพวกนั้นเอาศาสนาเป็นข้ออ้างแปลว่าคุณก็ต้องไม่เข้าข้างเขาแต่คุณจะเข้าข้างเขาหรือยังไงผมก็เลยอยากรู้ว่าสำหรับคนที่เชี่ยวชาญเรื่องของศาสนามุสลิมอิสลามเนี่ยอยากให้อธิบายหน่อยว่ามันมีแบบนี้จริงไหมหรืออันนี้คือการแบบ ดัดแปลง ค่า
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ